Channel by ZomZom
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ หยุดยาว ได้พักผ่อนกันเต็มที่หรือยัง วันนี้ส้มก็พักผ่อนเต็มที่แล้วนะคะ ก็เลยกลับมาทำคลิปต่อนะ ก็มาเล่นกันต่อนะคะ กับ RagsToRiches เป็นตอนที่ สิบแปด เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราก็เดินทางกันมาถึงเออตอนที่เกือบๆจะ ยี่สิบ แล้ว ก็กะว่าวันนี้เนี่ยจะเล่นให้ให้จบ challenge นะคะ ก็คือแบบให้ครบล้าน เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือ เออตอนนี้ก็ได้ เจ็ดแสน กว่าแล้ว ในเมื่อเป็นปีใหม่นะใช่ไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ๆให้กับน้องวาเรนนะคะ ก็จับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วในชุด เออเซลลี่ ธีมเซลลี่สีเหลือง สีเหลืองสดใสนะคะ ก็ใส่ไว้หลายชุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชุดต่อมานะคะ ก็เป็นชุดโทนสีฟ้ามุ้งมิ้งลายดอกน่ารัก แล้วก็ชุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นโทนแบบเออธีมผีเสื้อบินผึบพับผึบพับนะคะ สีแบบเขียวแล้วชมพูพาสเทลนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ยกฐานะกันขึ้นมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างรวยนะ เจ็ดแสนนี่ถือว่ารวยไหมก็รวยเนาะ <laughs> รวยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบอัพเสื้อผ้าให้สมฐานะนิดนึงนะคะ ก็ต่อมาชุดทางการไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย แล้วก็มีเพิ่มชุดนอนให้นะคะ ก็เป็นชุดเอ่อนี้แบบแนวแบบเอ่อชุดคลุมนะคะ <laughs> กิโมโนน่ารัก แล้วก็ชุดสไตล์เซ็กซี่นะคะ แล้วก็อันนี้ชุดเดิมนะ รู้สึกว่าใส่เพิ่มไปแค่นั้นแหละ เพราะว่าเอ่อถ้าใส่เยอะกว่านี้นะคะ มันจะใช้เวลานานมาก <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดเก่านะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะคะ กลับมาเล่นต่อเพื่อให้รู้ว่าต้นไม้กุดอีกแล้วอ่ะ คือเหมือนแบบ ฉันท้อใจมากนะ คือมันกุดหมดเลยอ่ะ คือเหมือนแบบพอเซฟออกไปแล้วกลับมาเล่นอีกทีเงี้ย คือต้นไม้กุดหมดเลย หรือที่แบบพอถ้าไปสถานที่อื่น แล้วพอโหลดกลับมาบ้าน ต้นไม้ก็กุด ฉันเหนื่อยมากนะ <laughs> กับการแบบปลูกต้นไม้แบบกุดๆเนี่ย เดี๋ยวกุดเดี๋ยวโต เดี๋ยวกุดเดี๋ยวโต แล้วก็จะโตนี่คือแบบ โอ้ยช้ามาก ดูดิ แล้วก็ไม่แบบโตกันแบบไม่ได้สามัคคีกันด้วยนะ อ่ะ เราก็สู้ชีวิตกันต่อไปค่ะ สู้ๆนะว่าเลน เราเป็นกำลังใจให้ อันนี้นำเหนอต้นอะไรนะ ต้น ผลไม้ต้องห้ามนะคะ ต้นไม้นี้ออกผลเป็นผลไม้ต้องห้ามอันลึกลับ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าคุณไม่สนใจ พอได้ปลูกลงไปแล้ว ฉะนั้นคงไม่ต้องห้ามอะไรที่กีดกันไว้ คงไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก แม้กฎแห่งธรรมชาติจะถูกเมินเฉย แต่เราก็ยังยืนยันที่จะเดินหน้าต่อไปเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว เอ่อ เก็บเกี่ยวผลไม้ต้องห้าม เดี๋ยวนะ กินเพื่อกายร่าง เป็นดั่งซิมมนุษย์พืชจงปลูกแล้วทำให้ <laughs> ต้นไม้ต้นหนึ่งเจริญงอกงามด้วยตัวของคุณเอง อันนี้น่าสนนะ ลองดูไหม ลองกินดูสักนิดนึงไหม ไหนลองกินสิ กินผลไม้ต้องห้ามของมนุษย์ซิม มันเป็นผลไม้ต้องห้าม ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ว้า แปลงร่าง กลายเป็น กลายเป็น <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> น่าจะบักผิวแหละ จริงๆคือน่าจะแบบเป็นผิวสีเขียวอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะ เพียงแต่ว่าแบบส้มใช้สกินที่เป็นของเสริมที่โหลดมาไง มันก็เลยอาจจะไม่มีผลกลายเป็นคนหัวเขียวไปแทน <laughs> วาเลนติน่ากินผลไม้ต้องห้ามเข้าไปหรอ โอเค ไม่ต้องกังวลไป ไม่เป็นไรหรอก แค่ทำตัวเป็นธรรมชาติ ไม่สิ ธรรมชาติเหมือนต้นไม้เลยแหละ ดื่มน้ำให้มากๆแล้วอยู่ใต้แสงแดด เธอจะเจริญเติบโตและสังเคราะห์แสง ซึ่งจะช่วยเติมเต็มระดับความหิวของเธอได้ โปรดจำไว้ว่าเมื่อเป็นซิมมนุษย์พืช เธอไม่จำเป็นต้องกินอาหารปกติ และนั่นก็หมายความว่าเธอไม่ต้องเข้าห้องน้ำด้วยเช่นกัน ดีไปอีก โอ้ยจริงอะนี่ไง คือเหมือนต้องคอยกินน้ำ ดูให้แน่ใจว่าแบบไอ้กินน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำอาบน้ำหรือแบบดื่มน้ำเปล่าก็ยังได้เมื่อได้เอ่อรับน้ำเพียงพอให้ออกไปรับแสงแดด อืม แค่นี้เอง ความหิวเหรอ ให้อาหารซิมมนุษย์พืชด้วยการออกไปรับแสงแดด ก็คือเหมือนแค่ยืนตากแดดก็แบบ เอ่อ ชีวิตเขาจะง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเค ขายแบบเหนือชั้นก่อน เดี๋ยวดูกันว่าชีวิตจะง่ายหรือชีวิตจะยากขึ้น ก็เขาบอกให้รับแสง ก็เลยนั่งตากแดดไปเลยสิคะ น่าจะเลี้ยงง่ายแหละ ซิม เอ่อ ต้นไม้ แต่จริงๆก็คือแก้ได้ด้วยการ รู้สึกว่า คือเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะ มันจะมีคำสั่ง อืม ทำให้กลายเป็นซิมมนุษย์พืช แล้วมีให้แบบทำให้เลิกเป็นไหม ช่างมันเถอะมันก็คงหายเองอะมั้ง
Oh, Grasha.
อยู่ว่างๆ ขึ้นไปสำรวจอวกาศมา เดี๋ยวนะ <laughs> กลับมาเป็น อ๋อ ตัวฟุ้งๆนะ จาก น่าจะแบบจากการเป็นมนุษย์พืชนั่นเองนะคะ เราได้อะไรแปลกๆกลับมาด้วยแหละ นี่โหลอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นโหลอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนะ มันต้องตั้งบนโต๊ะใช่ไหม อ่ะไหนลองเอา มันคือ มะนาวต่างดุด มะนาวต่างดุดหรือเปล่า วานสีชมพูที่ตายแล้ว เข้ามาดูสิ เข้ามาดูหน่อยว่า หลบสิ
Whoa.
อ๋อ
Oh.
<laughs> โอเค คือมันไอ้นี่นะ <laughs> ใบไม้งอกออกมา วานสีชมพูที่ตายแล้ว วาน อันนี้คือวานใช่ไหมคะ หน้าตาน้องแบบว่า หน้าตาน้องแบบว่า หน้าตาดูงงๆ คือมันเป็นแบบสัตว์ประหลาดจากนอกโลกไง มันก็เลยดูแบบแปลกๆแบบน่าเหลือเกินปุยมุยอ่ะ <laughs> มีฟันงอกออกมา เนี่ยอยากเก็บไอ้ตัวเนี้ยให้ได้เยอะๆอ่ะ ต้องไปหลายๆรอบอ่ะ อยากเก็บตัวนี้ให้ได้เยอะๆมากเลย นี่ได้มาหนึ่งตัว มีสัตว์ประหลาดเยอะมากเลยนะ ตั้งสิบตัวเนี่ย โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยไหม เปลี่ยนชุด แล้วถ้าเกิดว่า <laughs> เปลี่ยนทรงผมอะ ปรับเปลี่ยนในโหมดสร้างซิม ปรากฏว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะว่าพอเข้ามาในโหมดนี้คือเขาก็อยู่ทรงเดิมที่เป็นเขานั่นแหละ <laughs> คือต้องให้เป็นแบบหายเป็นมนุษย์พืชไปเองหรือเปล่า เย้ ปณิธาน ปณิธานสำเร็จ ปณิธานสำเร็จไปแล้วนะคะ จากการวิวัฒน์ แล้วก็อัพขึ้นมา ก็ทักษะทำส่วนถึงระดับหกก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ติดตาบน เอ่อ ติดตาบนพืชสามต้น แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้พืชห้าต้น เดี๋ยวนี้คือ อ๋อ ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวก็อัพแน่นอน ติดตา เข้าดูแล ดูดซึมพลังงานแสงอาทิตย์จากเพื่อน อ๋อ ดูดซึม ดูด ไม่ใช่ ดูดแบบแบบ อะไรนะ ลิ้นพันกัน ดูดซึมพลังงานแสงอาทิตย์จากพืชนะคะ ก็เป็นการแบบ ได้พลังงานเหรอ หรือน้ำในร่างกายไหนดูดิ
Mongoloid.
อ๋อ ความหิวนะ
Hey, Bakinja?
คือเหมือนเป็นการกินอาหารอะไรเงี้ย
Oh, Rangoya.
พอดูดซับไปต้นกุดเหรอ ไม่ใช่ อันนี้กุดเอง อันนี้คืออะไร เพิ่งดูดไปเมื่อเช้า วัชพืชนี่ขึ้นเก่ง ขึ้นเก่ง ขึ้นบ่อย ขยันขึ้นเหลือเกิน อันนี้คือแบบเพิ่งเห็นชัดๆนะคะ อันนี้เป็นต้นดอกไม้แห่งความตายนะคะ ดอกไม้ที่ดูสยองแต่ก็งดงาม แม้แต่ดอกกุหลาบก็ยังไม่พอที่จะใช้อ้อนวอนท่านยมทูต กริมริปเปอร์ ลองใช้ดอกไม้นี้ ลดความลังเลใจของเขา แล้วก็ให้หลุดพ้นจากความตายดูสิ อู้ก็ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนประมาณว่าถ้ามีคนในครอบครัวตายหรือยังไงเนี่ยแหละ ให้เอาดอกไม้แห่งความตายนี้แบบแลกความตายกับท่านกริม นะหรือเปล่า อันนี้คือยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ คิดว่าคือแบบน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> นี่ดูความ create นะคะ คือแบบ เป็นดอกไม้อะที่มันคล้ายๆดอกเดซี่อะแต่มีแบบเป็นรูปหัวกะโหลกรูปหัวกะโหลกเล็กๆขึ้นมาแบบอุ๊ยน่ารักน่าชังจิ้มลิ้มนะ เอาไปใส่แจกันได้ไหม แล้วก็เก็บเกี่ยวนะคะ จริงก็เหมือนแบบ ขายได้ราคาหรือเปล่า เก็บไว้เพาะต่อเนี่ย ดอกไม้แห่งความตายนะคะ ดอกไม้ที่ดูสยอง ไหนดูคอลเลกชันพืชเราสิ นี่ก็ได้มาเกือบครบ แล้วนะหรือเปล่า เอ๊ะ อีดอกไม้แห่งความตายนี่มันไม่อยู่ใน อะไรคือบวกสองอะ อะไรคือบวกสอง ดอกไม้แห่งความตายนี่ไม่อยู่ในคอลเลกชันหรอ มันไม่มีขึ้นนะ อันนี้คือแบบ อันนี้คือพบได้ทั่วไป แต่มันคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือพบได้พบ อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งหรือมะนาว มะนาวหรือเปล่า ค่อนข้างหายาก ก็ยังขาดอีกเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ไม่นิดนะ ไม่ <laughs> นิดเดียวแน่นะวิ แต่วิว่าไม่นิดค่ะ น่าจะอีกยาวไกล เออ ช่วงนี้ไม่ได้ไปตกปลาเลย เดี๋ยวไปตกปลา อะไรบวกหนึ่งอะ คือหรือว่าแบบ หรือว่ามันมีอัปเดตแล้วมันมีเพิ่มจำนวนมาหรือยังไง วิงงแล้วนะ เออ ช่างมันก่อน เดี๋ยวค่อยไปแบบจริงจังทีเดียวนะคะ แต่พืชเนี่ยขี้เกียจหาแล้ว ไปตกปลาได้ปลาใหม่ๆเพิ่มมา สองสาม ชนิดนะคะ ก็ จะมี เอ่อ อันนี้ปลาเพิร์ดนะ ชื่ออันนี้ปลาหมอตาลติดผนังนะคะ <laughs> แบบ ดูน้องแบบ คือแบบ ปากจู่ๆอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> เหมือนแบบปากจู่ๆ แล้วก็ ปลาดุก ปลาดุกผัดเผ็ด ปลาดุกนะคะ โอ้โห ตัวดำเมี่ยมเลย แล้วก็อันนี้คือปลาเทวดา นะคะ ที่ได้มา ปลาซิว จริงๆปลาซิวนี่ได้มานานแล้วแหละ แต่ว่า เหมือนประมาณว่า เพิ่งเอามาติดผนังนะคะ แล้วก็แซลมอน แซลมอนตัวเบ้อเร่อเลย หน้าตาแบบดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ดูสิหน้าตาดุดันไม่เกรงใจใคร นี่ ดูนะคะ คอลเลคชัน รู้สึกจะเต็ม เต็มแถวหนึ่งแล้ว นี่ อันนี้นะที่ได้มานะคะ ปลาหมอตาลเป็นแบบปลาค่อนข้างหายาก อย่าเผลอจูบปากของมันเข้าล่ะ เพราะในปากนั้นมีฟันแหลมคมเรียงรายกันอยู่ นี่ปลาหมอหรือปิรันย่า แล้วก็ถัดมานี่นะคะ แซลมอน ก็พบได้ทั่วไป ปลาขนาดใหญ่ที่รู้จักกันในตำนานเซลเอ่อติกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา อีกทั้งยังขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยอีกด้วย ใช่ปลาส้ม ปลาส้มที่ไม่เปรี้ยวนะคะ ปลาดุกค่อนข้างหายากนะคะ ปลาชนิดนี้จะใช้หนวดของมันเพื่อรับเอ่อรับรสสิ่งรอบข้างราวกับว่าเป็นลิ้นเล็กๆเรียวๆนะคะ อันนี้ก็ปลาเทวดาค่อนข้างหายาก ปลาตัวเล็กน่ารัก ปุ๊กปิ๊ก เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้อวด แล้วก็คุมพฤติกรรมปลาตัวอื่นๆ ให้ดีเท่าที่จะดีได้ <laughs> นี่นะคะ ก็ได้เพิ่มมานิดหน่อย เติมเต็มในคอลเลคชัน ทีนี้ก็เหลือ เหลือแค่นี้แหละ เหลือแค่นี้แหละ แค่นี้ อันนี้ปลาแบบปลาอะไรมีปีกด้วย <laughs> โอเค ก็หากันต่อไปนะคะ ว่างจัดแหละ ดูออก ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เดินมาเล่นกับเด็กค่ะ เล่นเป็นสัตว์ประหลาด คือเห็นเด็กเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นไง อ่ะ เจ้าสัตว์ประหลาด ฉันจะฆ่าแก ซุ่มซุ่มซุ่มดูก่อน ซุ่มดู ซุ่มก่อน แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก ฉันจะจับเด็กกิน อ้าวจะจับเด็กกินให้หมดเลย แม่ค่ะ หนูโดนแก เด็กร้องไห้อะ แกล้งเด็กร้องไห้ น่าเอ็นดูนะ เล่นกับน้อง ช่วยด้วยค่ะ มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างล่าง ฉันงงนะ <laughs> เล่นอะไรกันอยู่อุ๊ย น้ำขาด น้ำจะขาด ว่ายน้ำไปกลับแล้วกันนะ เอาละจากกุดๆอยู่เริ่มงอกขึ้นมาใหม่เลย เริ่มงอกขึ้นมา รอบนี้คือจะ ไม่ออกนะ จะยังไม่ออกจากเกมจนกว่าจะครบหนึ่งล้านนะคะ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆก่อน ไม่งั้นรู้สึกแบบมันท้อมากเลย คือพอออกไปแล้วเข้ามาอีกที เอ้ากุดหมดเลย ฉันเหนื่อย ไม่ไหวแล้วนะ ก็รอบนี้เล่นยาวๆไปเลยละกัน เอาให้ครบไปเลย ไหนๆก็เหลืออีก น่าจะประมาณอีกประมาณ สองแสนนิดๆ สองแสนห้าพันนะคะ น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวก็ครบแล้ว ตอนนี้น้องก็หายจากอาการเป็นมนุษย์พืชแล้วนะคะ กลับสู่ร่างเดิม ก็ใช้เวลาประมาณห้าวันในซิมนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาหิวข้าวเหมือนเดิมแล้วจ้า ห้าวันในซิมนะคะ จากมนุษย์พืชเนาะ ก็จะกลับเป็นปกติ อะไรของเธอ หยิบเข้าหยิบออก มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มาก็หิวเลย เมื่อกี้ไปได้ฟอสซิลมาเต็มเลย เป็นฟอสซิลที่ยังไม่เคยมีนะคะ ก็เก็บไว้ในช่องเก็บของก่อนละกัน ตอนนี้ยังขี้เกียจเรียงอยู่นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีเงิน เก้าแสนห้าหมื่น แล้วนะคะ อีก ห้าหมื่น ไม่ถึงสี่ สี่หมื่น นิดๆ สี่หมื่นสองพัน นะคะ เราก็จะแบบ เออ เราก็จะแบบได้นะคะ ชนะ challenge เราก็จะ เอ่อ จบ challenge มีเงิน หนึ่งล้านบาท <laughs> ไม่ใช่ หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านซิมโมเลียนนะคะ วันนี้แล้วนะคะ เราจะจบ challenge กัน <laughs> เพราะว่าแก้วมังกรได้ เอ่อ ออกผลแล้วนะ เราก็จะขายแบบเหนือชั้นไปเลยจ้า ห้าหมื่น ยังไงก็คือแบบพอมี ห้าหมื่น นี่คือถึงล้านแน่นอนค่ะ รอวาเลนอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ ต้อง เอ่อ ทำให้แบบเขียวให้หมด ไม่ให้มีอะไรมาขัดขวางในพิธีแห่งความสำเร็จของเรานะคะ <laughs> อ่ะ ขายแบบเหนือชั้นนะ ชิงช่องแป๊บ อุ๊ย วันนี้แบบเหมือนรู้นะว่าแบบจะเสร็จ challenge อะไรอย่างงี้ เลือกชุดสวยออกมาเลย ไปค่ะสาว ไปทำมาหากิน ไปเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แห่งซิมซิตี้กันดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว เป็นเศรษฐีใหม่แห่งนิวเคสนะคะ นี่อารมณ์ดีเดินจิ้มโทรศัพท์ออกมาเลยจ้า ไปละค่ะ วันนี้ฉันจะรวย ฉันจะมีหนึ่งล้าน แถมทาราแรมแถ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 ม แผนการเสร็จสมบูรณ์นะคะ เรียบร้อยนะ เอ่อ หาเงินหาทองเนี่ย คุณทำแผนการเสร็จสมบูรณ์แล้ว เวลาในเกมที่ใช้ไป ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม วันนะ ก็ยังดีไม่ถึง หกสิบ วันก็คือแบบเกือบเกือบ ถ้าเทียบเป็นวันข้างนอกก็คือเกือบสองเดือนเนาะ แต่แบบตั้งแต่ที่เล่นมาเล่นจริงๆอะ เอาจริงๆถ้าเล่นติดกันมันก็ใช้เวลาไม่นานหรอก ห้าสิบสาม วันในเกมมันก็จะประมาณกี่ชั่วโมงวะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นาที เอ่อ ยี่สิบ เดี๋ยวนะ หนึ่งชั่วโมง เออ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ หนึ่งวันในซิมเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ ถ้าเอา ยี่สิบสี่ ประมาณยี่สิบสี่นาที เอ่อ อันนี้นะ ไม่รู้ ไม่รู้จะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคิดทำไม ไม่รู้จะคิดถูกหรือเปล่าอะ เอา ห้าสิบสาม วันในเกมใช่ไหมคูณ ยี่สิบสี่ ก็เท่ากับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อ่า ยี่สิบสี่ อีกทีหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สิ ปึ๊บ มันก็จะเป็นนี่แหละ อ่ะ ช่างมันเถอะ ขี้เกียจคิดแหละ เอาเป็นว่าแบบเล่นมาประมาณ สองสาม เดือน <laughs> แล้วแล้วก็ เอ่อ เสร็จ challenge นะคะ เป้าหมายต่อไปคือหาผัว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> หาสามี
Emily.
หาสามีใช่ไหม ขายแบบเหนือชั้นนะ ขายไปก่อนนะคะ แผนการเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วยคุณทำแผนการเสร็จแต่ว่าซิมในครัวเรือนนี้จะได้รับรางวัลเป็นค่าความพึงพอใจ ซึ่งสามารถใช้ซื้อรางวัลที่ร้านแลกรางวัลในแผงข้อมูลไหนดูซิ มีหมื่นสองแต้มแหละ มันมีอะไรดีๆไหม <laughs> เออ มีอะไรดีๆให้แลกไหมอะปราศจากเชื้อโรค ความต้องการของด้านสุขภาพของซิมนี้จะลดลงช้าขึ้น ซื้อแพงๆ ไม่มีวันง่วงนะคะ ซิมพวกนี้จะไม่มีวันง่วง ไม่จำเป็นต้องนอนหลับ เออ อันนี้ดี แต่ถ้าเกิดว่าแบบ ไม่หลับไม่นอนแล้วจะทำอะไรดี ไม่ต้องการขายซิมผู้นี้ไม่จำเป็นต้องการ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเข้าสังคมนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าค่าสังคมก็จะไม่ลดแล้ว หรือเปล่า ใจกล้า ซิมนี้จะมีอุปนิสัยที่ไม่กลัวอะไรง่ายๆแน่ ซิมนี้จะ เอ่อ กลับสู่ความสงบได้เร็วกว่าซิมส่วนใหญ่และไม่ติดขัดอะไรถ้าต้องอยู่ใกล้สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเช่นผีหรือโครงกระดูก ไม่มีวันง่วง ไม่มีวันง่วงนี่ก็คือน่าสนเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบ พอมันไม่ง่วงแล้วมันก็จะไม่มีอะไรทำแล้วนะ เราก็จะแบบตื่นตาตื่นใจทั้งคืนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขายให้หมด อ่ะ โอเค อันนี้ก็เข้าดูแลสวนต่อนะคะ ส่วนเราก็ ดูแลกันต่อไป เพราะว่ายังไงก็คือเป็นพื้นที่ทำเงินของเรานะคะ สำหรับ เอ่อ ตอนนี้ก็คงต้องขอจบ อี พี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าคือมาหาแฟนให้น้องกันดีกว่า เราก็แบบ เอ่อ สร้างครอบครัวนะคะ ของเรากันในขั้นต่อไปแบบมีเงินแล้วนะคะ ก็มีคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe ให้ส้มด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ